ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันเช่นเคย รายการบอกเล่า เก้าสิบ จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับ ผม ดร.โรจนศักดิ แสงธศิวิไล เลขาธิการสมาคมครับ
ผมดรชยันต์พิสิฐ สมานสวน นายกสมาคมครับ
ครับ วันนี้เราก็จะมีประเด็นเรื่องของโลจิสติกเกี่ยวกับเรื่องการส่งออก
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของตอนนี้ช่วงฤดูกาลด้านผลไม้ถูกไหมท่านนายก
ครับ ฮะ
งั้นสิ่งที่สำคัญก็คือทำยังไงให้เรื่องของการส่งออกสะดวกรวดเร็วทันใจผู้บริโภค
เอ่อถึงถึงผู้บริโภคโดยกรอบสดใหม่ใช่ไหม
ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะครับประธานสมาพันธ์นะครับโลจิสติกแห่งประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่านสุวิทย์ รัตนจินดา ประธานสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกไทย ซึ่งท่านจะมาพูดคุยในเรื่องของปัญหาการส่งออกผลไม้ไทยไปยังต่างประเทศนะครับ ครับ สวัสดีครับท่านสุวิทย์ครับ
ครับ สวัสดีครับครับท่าน
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ผมขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการส่งออกผลไม้ไทยไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของทุเรียนมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับท่านครับ
อ๋อก็คืออย่างนี้คือเอ่อเรื่องการส่งออกผลไม้เนี่ย
ครับ
ถือว่าในช่วงที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าผลไม้เนี่ยของไทยเนี่ยเอ่อประสบความสำเร็จในการส่งออกไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนนะฮะและสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนเนี่ยจะเห็นได้ว่ามูลค่าในการส่งออกเราเนี่ยได้ทะลุแสนล้านบาทมาเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นสินค้ายอดนิยมหรือผลไม้ยอดนิยมที่ทางจีนเนี่ยได้บริโภคกันอย่างมากนะครับ
ครับ
แต่ปัญหาอย่างที่ที่เราทราบเนี่ยนะครับเมื่อมีการส่งออกไปเสร็จแล้วมันก็มีวิกฤตเรื่องของโควิดต่อเนื่องในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับประเด็นของโลจิสติกเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับคือไม่ว่าเราจะผลผลิตสินผลไม้ออกมามากผู้ซื้อพร้อมที่จะซื้อนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญคือช่องทางในการที่จะขนส่งไปยังประเทศคู่ค้าของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนเนี่ยเอ่อเมื่อมันมีปัญหามีอุปสรรคเราจะต้องหามาตรการวิธีการที่จะแก้ไขอย่างไรนะครับ
ครับ ทีนี้เรียนถามนิดหนึ่งพอดีผมได้รับข่าวเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ สองห้าหกห้า เนี่ยที่ทางสมาพันธ์ได้เข้าร่วมประชุมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเนี่ยมีเรื่องเอ่อความคืบหน้าอย่างไรครับกับเรื่องนี้
ประเด็นที่เราหารือกันคือคือฤดูกาลของการส่งผลไม้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนมังคุดที่จะออกในช่วง สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับจริงๆเริ่มเริ่มตั้งแต่เมษาเนี่ยจนถึงนั่นแหละไปเรื่อยๆเลย
ครับ
สามสี่ เดือนที่จะพีคมากนะครับ
ครับ
ทางท่านรัฐมนตรีจุรินทร์เนี่ยนะครับท่านก็เป็นห่วงนะครับว่าในกรณีที่สินค้าผลไม้เราออกไปมากๆในช่วงที่จะถึงเนี่ยท่านก็มีข้อกังวลเรื่องของมาตรการโควิดของทางจีน zero โควิดอย่างที่เราทราบนะครับ
ครับ
ว่าเราควรจะมีมาตรการเตรียมความพร้อมนะครับแผนการบริหารการจัดการเรื่องการขนส่งผลไม้อย่างไรบ้างก็เป็นที่มาที่ไปของการประชุมในวันที่ ยี่สิบสาม ครับ
อืมแล้วทางสมาพันธ์มีมีเสนอประเด็นยังไงบ้างครับท่านครับ
เอ่อคืออย่างนี้คือคือณเวลาที่เราหารือกันเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นช่วงที่ โชคดีนะผมใช้คำว่าโชคดีว่าเส้นทางที่เราขนส่งในปัจจุบันเนี่ยด่านสำคัญสำคัญเนี่ยมันมีอยู่ สามสี่เส้นทางนะทางบกนะครับเริ่มทางบกก่อนละกันนะครับทางบกเนี่ยเราก็จะมีใช้เส้นทาง
ครับ ครับ
อาร์ เก้า ก็คือไปมุกดาหารนะครับ อาร์ สิบสอง นครพนมนะครับแล้วก็ อาร์ สาม เอ ไปทางด่านเชียงของนะครับซึ่งในแต่ละเส้นทางเนี่ย ปรากฏว่าสถานการณ์ของเส้นทาง อาร์ เก้า กับ อาร์ สิบสอง เนี่ยที่จะผ่านทาง
ครับ
แถบอีสานเราเนี่ยไปออกทางเวียดนามนะครับแล้วก็ไปที่จีนคือด่านโยยี่กวนด่านสำคัญที่เป็นด่านที่ขนส่งผลไม้เราเป็นหลักในอดีตที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ปรากฏว่าในช่วงปีที่แล้วกับปีที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาเยอะนะครับก็คือ รถติดนะครับแล้วต้องไปรอคอยที่ด่านนะครับแล้วก็มีสินค้าทั้งของไทยและของเวียดนามนะครับก็ทำให้มีปัญหาต้องไปติดที่ด่านเป็นอาทิตย์นะครับแล้วมากกว่าที่ก็มีนะครับก็มีความเสียหายนะครับทีนี้มาตรการของจีนณเวลานี้อย่างที่บอก zero โควิดเนี่ยเขาก็เข้มงวดมากในการที่จะอนุญาตให้รถผ่านเข้าไปนะครับ ประประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิดของเวียดนามปีนี้เนี่ย ค่อนข้างรุนแรงนะครับณเวลานี้เนี่ยยอดต่อวันก็ขึ้นหลัก สองแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับ
ครับ
เทียบกับไทยเราเนี่ยเราอยู่ สองหมื่น กว่าสูงกว่าเราสิบเท่านะครับเพราะนั้นยิ่งตัวเลขการระบาดของเขาสูงเนี่ยทางจีนก็ต้องมีมาตรการที่ยิ่งเข้มงวดเข้าไปใหญ่
อืม ใช่ครับ
ในด่านนี้ก็ปรากฏว่าด่านนี้ประสบปัญหานะครับ ส่งข้ามแดนไปได้น้อยนะครับแต่ก็ยังโชคดีที่ว่าณเวลานี้ด่าน อาร์ สาม เอ ผ่านเชียงของเราไปบ่อเต็นไปบ่อหาที่จีนยังให้พูดง่ายเปิดด่านตามปกตินะครับก็ทำให้อันนี้เป็นช่องทางที่เราระบายสินค้าเราได้นะครับ
ครับ อืม
แต่สิ่งที่เราคุยกันเราเป็นห่วงอย่างนี้ครับ
ครับ
เราเป็นห่วงว่า วันดีคืนดีเกิดมีการตรวจพบเชื้อโควิดขึ้นมาที่ด่าน
ล็อกเลย
ล็อกมาตรการของจีนจะปิดเลย
ใช่
ปิดเลยเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นว่าปิดปกติก็สิบห้าวันนะครับ
ครับ
ถ้าปิดสิบห้าวันเนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายให้กับผู้ส่งออกไทยเราให้กับผู้ขนส่งประกอบรถบรรทุกเราข้ามแดนที่จะไปเส้นทางนี้อันนี้คือข้อข้อกังวลที่เราจะประชุมกันเพื่อหามาตรการทางเลือกหรือว่าในกรณีเป็น backup plan นะครับว่าถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาจะทำอย่างไรนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วทางเรือครับท่าน
ทางเรือเนี่ยผมว่าสถานการณ์ทางเรือปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยทางเรือดีขึ้นนะครับความหมายความว่าดีขึ้นเนี่ยความหมายคือทั้งตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็ การให้บริการที่จะเข้ามาสนับสนุนเรื่องการขนส่งเนี่ยมันไม่แน่นเหมือนปีที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมานะครับแต่มันก็มีประเด็นเหมือนกันอย่างช่วงที่เราคุยกันเนี่ยช่วงอาทิตย์ที่สิบช่วงประมาณสิบ สิบสามถึงยี่สิบมีนาเนี่ย
ครับ
ก็มีการล็อกดาวน์เมืองสำคัญอย่างเซินเจิ้นฮ่องกงนะครับเซี่ยงไฮ้เมืองใหญ่ๆหลายเมืองเลยก็มีปัญหานะครับมาตรการแล้วก็ทำให้การบริหารการจัดการการดูแลการปล่อยตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าการรับเรือเข้าไปตามท่าเรือต่างๆเนี่ยมันก็ช้าลงนะไม่ได้ปิดนะแต่ช้าลงการทำงานช้าลง
ใช่
จากไปถึงอาจจะต้องรอ สองสาม วันหรือห้าวันถึงจะนำสินค้าหรือนำตู้นำเรือเนี่ยไปเทียบท่าได้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเซินเจิ้นได้ประกาศ เลิกล็อกดาวน์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าสถานการณ์ตรงนี้มันก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ฤดูผลไม้ที่เราจะออกมากๆตั้งแต่เดือนหน้าเมษายนเนี่ยพฤษภามิถุนาก็น่าจะหวังว่านะครับสถานการณ์มันไม่เลวร้ายกว่านี้ก็น่าจะไปได้ครับ
ครับ แล้วทางด้านทางอากาศนะครับท่าน
ทางอากาศเนี่ยมันก็เป็นประเด็น on and off นะครับแต่ว่าแต่ว่า
คือ
อย่างเช่นการให้บริการที่ ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการใช้เรื่องของสายการสายการบินที่เป็นลักษณะของ freighter ก็เป็นการเช่าเหมาลำเพื่อขนส่งผลไม้ไปได้นะครับเป็นช่วงๆไปแต่ประเด็นคืออัตราค่าขนส่งทางอากาศเนี่ยจะสูงกว่าทางเรือและทางทางบกมากนะอันนี้ก็เป็นพูดง่ายเป็น
ครับ
option สุดท้ายในกรณีที่ทางอื่นมันไปไม่ได้หรือเราต้องการส่งสินค้าเร่งด่วนในกรณีที่สินค้าเราออกมาแล้วนะครับเพื่อส่งส่งถึงมือผู้บริโภคให้อย่างรวดเร็วเนี่ย
ครับ
option การขนส่งทางอากาศจะเป็น option ทางเลือกสุดท้ายเพราะว่าค่าบริการเนี่ยมันสูงนะครับแล้วการขนส่งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จำกัดลำหนึ่งอาจจะส่งได้ สิบห้าตันสามสิบตันห้าสิบตันแล้วแต่ขนาดของเครื่องบินครับ
อืม
อืม
ถ้าถ้าที่มองถ้าที่ฟังจากท่านผู้รับปัจจุบันนี้ในเรื่องของเอ่อระยะเวลา ในช่วงโควิดปุ๊บเนี่ยถ้าโดนล็อกตู้ปุ๊บเนี่ยความเสียหายในตัวตัวสินค้าในตู้นี้เยอะไหมฮะ
เอ่ออย่างที่ผู้ส่งออกเขาเขาให้ตัวเลขนะครับอย่างถ้าเป็นส่งเป็นหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมูลค่าของเขาเนี่ยตู้หนึ่งประมาณ สามสี่ ล้านนะครับนั้นถ้าส่ง
ครับ
อืม
ไปไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นต้นทุนของเขาแล้วก็กลายเป็นว่าเขาก็เสียหายนะครับแล้วก็ไม่ได้ พูดง่ายๆคือลงทุนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้รับ ค่าค่าผลไม้จากผู้ซื้อ ที่ปลายทางนะครับเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของส่งออกที่ไม่สามารถส่งไปได้นะอันนี้คือสิ่งที่ผู้ค้าผู้ส่งออกเนี่ยเป็นความกังวลนะครับแล้วก็เขาก็จะไม่ทราบว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรก็เปรียบเทียบเหมือนกับปีที่แล้วนะครับถ้าจำได้ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ทางจีนเนี่ยก็ปิดด่านที่บ่อหานเนี่ยกระทันหันนะครับแล้วมันก็มีรถขนส่งที่ข้ามไปแล้วทุเรียนเราเนี่ยเป็นร้อยร้อยร้อยตู้คอนเทนเนอร์เลยที่ติดอยู่ที่ด่านไม่สามารถข้ามไปได้
ครับ ครับ
ก็ต้องมาส่งออกทางเรือส่งออกทางเครื่องบินนะครับในช่วงก่อนสิ้นปีที่แล้วนะครับนี่เราก็กังวลว่าไอเหตุการณ์อย่างนี้ถ้ามันเกิดแล้วจะทำอย่างไรนะครับเราก็เลยมีการหารือกันในวันนั้นกับท่านรัฐมนตรีจุรินทร์นะครับ
ครับ
ก็คือว่าเป็นไปได้ไหมนะครับมาตรการที่หนึ่งก็คือว่าขอให้ทาง ท่านรัฐมนตรีเนี่ยช่วยจัดทีมเจรจากับทางจีนนะครับช่วยผ่อนปลนนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าทำอย่างไรจะขยายแล้วระยะเวลา ในการเปิดด่านปัจจุบันเนี่ยเขาถ้าเข้าใจนะตามเวลาก็คือประมาณ เจ็ดโมง แปดโมงเช้าเนี่ยนะครับถึงช่วงเย็น ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับเป็นไปได้ไหมว่าเราจะขอให้เปิดมากกว่านี้นะครับ
ครับ ขยายเวลา
อาจจะ ขยายเวลาไปเป็น สิบสอง ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมงหรือเป็นไปได้เนี่ยก็คือถ้าเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะดีมากในช่วงที่ผลไม้เราออกมากๆช่วง สามสี่ เดือนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ก็จะทำให้เราสามารถระบายผลไม้ได้เร็วแล้วก็ไม่ติดขัดที่ด่านอันนี้คือมาตรการที่หนึ่งที่ฝากท่านรัฐมนตรีไปนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยเราก็อยากขยับถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือบอกนโยบายปิดด่านของจีนเนี่ยขอให้เขาทบทวนได้ไหมนะครับว่าอย่าถึงกับปิดด่านเลยนะครับขอว่าเป็นเอ่อ ถ้ามีปัญหาการติดโควิดขึ้นเนี่ยขอให้ลงโทษหรืออย่างเช่นทำแบ็คลิสต์เฉพาะผู้ประกอบการชุดนั้นๆผู้ส่งออกนั้นๆเป็นรายๆไปนะครับอย่าอย่าให้โดนหนึ่งรายแล้ว
คือเป็นรายๆไปเลย ครับ เหมารวม
อีกสิบรายยี่สิบรายโดนไปหมดเหมารวมอ่ะ
<laughs>
นะเราก็อยากเห็นว่าเออถ้าถ้าอย่างนี้ได้เนี่ยคนที่เขาทำดีคนที่เขาดูแลได้มาตรฐานป้องกันเอ่อเรื่องเชื้อโควิดต่างๆเนี่ยทั้งระบบของเขาทำได้ดีแล้วเนี่ยก็ควรจะได้ผ่านด่านแล้วก็ทำมาค้าขายปกติอันนี้ก็คือเราก็ฝากเป็นการบ้านให้ทางท่านรัฐมนตรีจุรินทร์เนี่ยช่วยเจรจากับทางจีนครับ
ครับ
อืม ครับ
แล้วมีมาตรการต่อไหมฮะหรือว่าพูดคุยในภาพรวม
อันนี้คือสิ่งที่ ขอให้เป็นเรื่องเร่งด่วนนะการอันนี้มันก็จะช่วยผ่อนคลายได้ส่วน ทางเลือกอื่นนะครับที่เราเคยคุยกันเรื่องการขนส่งทางทางรถไฟนะครับ
ครับ
จากเวียงจันทร์ไปคุนหมิงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยให้บริการมาแล้ว สามสี่ เดือนนะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ก็ ก็เพิ่มเรื่องการให้บริการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ประเด็นก็คือ
ครับ
การขนส่งผลไม้เนี่ยยังทำไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่าที่ด่านโม่หานเนี่ยซึ่งเป็นด่านรถไฟนะโม่หานตอนนี้จะมีสองด่านอันที่หนึ่งด่านรถบรรทุกที่ใช้กันอยู่ณเวลานี้นะครับ
ครับ
อันที่สองเขาสร้างเป็นด่านขึ้นมาเป็นด่านรถไฟเพื่อตรวจ สินค้าที่เป็นผลไม้พืชทั้งหลายเนี่ยที่ขนส่งทางรถไฟจะส่งผ่านไปยังคุนหมิงนะครับอันนี้เขากำลังทำอยู่ แล้วยังไม่เสร็จนะฮะการก่อสร้างทั้งหลายยังไม่เสร็จคาดว่าจะเสร็จประมาณเดือนมิถุนายน
อืม
นะที่หารือกันมา
ครับ
สามสี่รอบที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยพอเสร็จเดือนมิถุนามันจะไม่ทันเนี่ยปัญหาคือของเราจะออกเดือนหน้าและเมษาพฤษภามิถุนาจะออกเยอะก็มีผู้ประกอบการทั้งโลจิสติกส์ทั้งผู้ส่งออกก็บอกว่าเป็นไปได้ไหม ให้มาตรการการตรวจสินค้าเนี่ยนะครับกับการออก ตรวจใบอนุญาตต่างๆเนี่ยให้ไปดำเนินการที่ด่านคุนหมิงแทนนะครับอันนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะทำให้ปัญหาการตรวจที่โม่หานเนี่ยขอให้ผ่อนปลนไปตรวจที่คุนหมิงที่ปลายทางเลยเพราะเราเห็นว่าถ้าไปขนส่งทางรถไฟเนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันไม่มีนัยสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อนะครับในกรณีเราตรวจสอบจากต้นทางอย่างเช่น ที่เวียงจันทร์แล้วนะครับพอขึ้นรถไฟเนี่ยมันเป็นขบวนเลยนะแล้วก็ผ่านไปเลยนะไปตรวจที่ปลายทาง
ครับ
อันนี้เราก็ให้เขาพิจารณาว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยเป็นทางระบาย สินค้าหรือการขนส่งได้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เสนอไปกับ
ครับ
option ที่สองอันนี้มันจะยุ่งจะ complicate นิดนึงนะครับขนส่งทางรถไฟเหมือนกันแต่พอไปถึงด่านที่บ่อเต็นบ่อหานนะครับ ในเมื่อด่านยังไม่เสร็จเนี่ยทางผู้ประกอบการก็ถามว่ามองว่าเป็นไปได้ไหมเขายกตู้จากรถไฟเนี่ยนะครับ ไปรถบรรทุกแล้วก็เอาลากทั้งตู้เนี่ยไปผ่านด่านทางบกนะครับทางถนนเนี่ยทางที่โมหารนะครับและพออนุญาตเสร็จนะครับเขาก็มีวิธีทางเลือกสองทางอันที่หนึ่งก็ไปรถบรรทุกต่อ
ครับ
หรือ เอาเอาตู้เหล่านี้กลับขึ้นรถไฟแล้วก็ส่งไปที่คุนหมิงนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือมาตรการการใช้ขนส่งทางรถไฟมาเป็นมาตรการ ช่วยเป็นทางออกอีกทางหนึ่งแทนการขนส่งทางถนนถ้ามีปัญหาครับ
ตรงนี้มันอยู่ที่นี่ระบบศุลกากรนะฮะท่าน
ศุลกากรกับการตรวจพวกใบอนุญาตและก็การตรวจโควิดที่เป็นนโยบาย
อ่าฮะ
zero COVID ของจีนนะครับก็คือเขาต้องสุ่มตรวจว่าสินค้ามีเชื้อมีปลอมปนไหมมีอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เรามองว่ามันน่าจะเป็น backup plan นะครับในช่วง สามสี่ เดือนที่เราจะมีปริมาณขนส่งผลไม้ออกไปเยอะครับ
ครับ
อืม
ทีนี้ผมเรียนถามนิดนึงในฐานะท่านเป็นประธานสมาพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกส์เอ่อในกรณีปัญหาเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องการส่งออกเอ่อทางสมาพันธ์มีคุยกับบริษัทประกันนะฮะในกรณีอย่างเนี้ยเรื่องของระยะเวลา just in time หลังจากผลกระทบตรงเนี้ยทางบริษัทประกันเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นกับเราไหมฮะ
กระทบประกัน
โอ้ไอ้ไอ้เรื่อง just in time เนี่ยมัน
ลำบาก
ปกติอย่างนี้นะปกติพื้นฐานของการรับการขนส่งเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่ การันตีเรื่องเวลา
อืม
<laughs>
นะไม่มีเพียงแต่เขาบอกว่าอย่างเราดูคำพูดนะครับในเอกสารจะใช้คำว่า
ครับครับ
อี ที ดี อี ที เอ expect transit
อืม
time arrival หรือ departure อี ที ดี ก็ departure คือออกจากท่าต่างๆประมาณวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
ครับ
อันนั้นอันนั้นก็เป็นเป็นประมาณการในเอกสารจะระบุอย่างนั้นเลยและจะถึงเมื่อไหร่ก็เป็นประมาณการนะครับ
อืม
เอ่อดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะพูดง่ายว่าเคลมความเสียหายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะจะไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าคาดว่าจะถึงสิบวันคาดว่าจะออกจากท่าเรือในวันนี้มันก็จะเป็นสถานการณ์แบบนี้ครับ
อืมเพราะว่าที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าบางทีบางทีเรามาเห็นเวลาสินค้าตกตู้ถูกไหมฮะซึ่งเป็นสินค้าเกรดเออย่างพวกผลไม้เนี่ยเสร็จแล้วมาถึงต้องรีบขายถูกไหมฮะเพื่อไม่งั้นเสียหรือเน่าผมก็เลยคิดว่าเออเออเราน่าจะมีมาตรการป้องกันเรื่องเหล่านี้บ้าง
ครับ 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 เออมันยากนะฮะเพราะว่ายิ่งสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยเอ่อประกันก็ไม่ไม่ไม่คุ้มหรอกครับที่จะมาเสี่ยงมารับผิดชอบนะครับเพราะว่าเราไม่รู้สถานการณ์ว่าจะปิดด่านเมื่อไหร่เปิดด่านเมื่อไหร่เรืออย่างเช่นปัจจุบันทางเรือเนี่ย
ครับ
เอ่อเอ่ออย่างเช่นไปถึงเนี่ยบางทีเขาต้องรอเข้าท่าปลายทางนะอย่างเช่นฮ่องกงสามวันห้าวันอันเนี้ยมันก็เกิดความความความเสียหายในแง่ของระยะเวลาแล้วบางสายเรือพอทราบว่ามี congestion ที่ท่าเรือปลายทางเขาก็ยกเลิกเลยไปเข้าท่าอื่นเลยสถานการณ์ในปัจจุบันที่เป็นอยู่นะครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เอ่ออาจจะพูดว่าอย่างไรโลกในอดีตที่ผ่านมาเรามีเรื่องของ just in time
ครับ
นะอย่างโลจิสติกสามารถควบคุมกลไกเรื่องการส่งออกระยะเวลาควบคุมการออกการไปถึงได้นะครับมันถึงเป็น just in time เพราะว่าอะไรเพราะว่าระบบการขนส่งของโลกที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณของ supply มันมากกว่า demand
ครับ
ความหมายคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเเราจะ ส่งของไปทางเรือเมื่อไหร่ก็ส่งได้มันมีตู้อยู่แล้วมีเรือรองรับอยู่แล้วทางเครื่องบินก็เหมือนกันโอ้มีให้เลือกเยอะแยะมากมายวันหนึ่ง
อ่า
flight อย่างเช่นไปฮ่องกงเป็นสิบสิบ flight นะครับไปที่ไหนก็แล้วแต่หลาย flight มากเลยเที่ยวบินเพราะฉะนั้นของมีเมื่อไหร่ก็ขึ้น flight ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดในอดีตแต่พอยุคโควิดแล้วมันเป็นคนละเรื่องนะครับ
ครับ อื ม
อืมโลกเปลี่ยนไป
supply ของการขนส่งมันเปลี่ยนไปนะเที่ยวเที่ยวบินมีจำกัดนะแล้วจะไปได้ก็เฉพาะพวก
ครับ
freighter ทั้งหลายนะครับถึงจะไปได้ก็ต้องมีการจองระวางล่วงหน้านะครับ
ครับ
ทั้ง freighter ทั้งสายเดินเรือทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องจองล่วงหน้าจองล่วงหน้าแล้วก็ถึงจะได้ space ในตู้คอนเทนเนอร์ที่จะส่งไปนั้นกระบวนการการจัดการโลจิสติกมันก็เปลี่ยนไปนะในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
ครับ
งั้นผมขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งครับท่านในกรณีเรื่องของสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนเนี่ยในในฐานะในเรื่องการส่งออกเนี่ยมันมีผลกระทบในเรื่องของเอ่อต้นทุนราคาอย่างไงแล้วก็ในเรื่องของการเดินเดินเรือหรือในเรื่องของทางอากาศอะ
เอ่อถามว่ามีผลกระทบอย่างไรอันแน่ๆก็คือ
เต็มเต็ม
ค่าค่าน้ำมันที่มันขึ้นมาอย่างที่เราเห็นหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย
ครับ
อันนี้มันกระทบและทันทีก็กระทบกับค่าใช้จ่ายทุกคนนะครับทั้งผู้ขนส่งอะไรต่ออะไรค่า การดำเนินการใช้ชีวิตประจำวันทุกอย่างมันขึ้นหมด logistic cost ก็เพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัวน้ำมันเนี่ยก็เป็นปัจจัยพื้นฐานอย่างเอายกตัวอย่างง่ายๆขนส่งทางบกเราเนี่ยปัจจัยค่าน้ำมันเป็นต้นทุนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของค่าขนส่งนะทางอากาศก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มัน impact ทันทีการที่สองเนี่ยพอมีมาตรการ sanction ห้ามบินนะครับพวกสายการบินทั้งหลายก็ต้องบินอ้อมนะ
ใช่
ก็แล้วแต่บินจากไหนไปไหนใช้เวลาเพิ่มขึ้นถ้าอย่าง route ปกติพวกเราไปยุโรปก็ถ้าอ้อมก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกเอ่อสองชั่วโมงนะครับหรือทางที่อื่นก็อาจจะอ้อมมากกว่านั้นก็อันนี้ก็เป็นต้นทุนที่มากขึ้นและระยะเวลาที่นานขึ้นนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นแล้วและประการสำคัญก็คือ supply ในแง่ของเครื่องบินก็หายไปอย่างเช่นเครื่องบินของรัสเซียทั้งหมดอะที่ที่บอกว่ามีห้าร้อยกว่าลำนะครับอยู่ภายใต้
อืม
การบินของรัสเซียก็หายจากระบบนะครับ ก็ไปได้เฉพาะบางบางพื้นที่เท่านั้นเองอันนี้ก็คือก็ส่งต่อการบริหารการจัดการการขนส่งอากาศ ระดับหนึ่งครับ
แล้วทางทางด้านส่งออกไทยเราได้ผลกระทบไหมฮะเวลาที่ส่งออกไปทางยุโรปหรืออะไรพวกนี้ในเรื่องของเส้นทางการเดินเรือ
ถามว่ามีกระทบไหมก็กระทบเรื่องของระยะเวลากับ
เท่านั้นเอง
เรื่องของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่า
ครับ
ทางด้านจากรัสเซียเองเนี่ยเนื่องจากปริมาณการค้าเรากับรัสเซียยังไม่มากนะนะครับ
ครับ
ปริมาณยังไม่มีนัยสำคัญที่กระทบกับทางผู้ส่งออกเรามากนะครับ
อืม ครับ
เว้นแต่ว่าถ้า สงเขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์มันเปลี่ยนไปขยายวงมากขึ้นนะครับถ้ามันลามลุกลามไปยังประเทศอื่นๆในยุโรปหรือประเทศใกล้เคียงมากขึ้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะทำให้เป็นข้อกังวลนะครับแล้วก็อันนั้นอาจจะมีผลกระทบ อย่างอย่างรุนแรงนะกับการค้าของไทยไปไปแถบยุโรปนะครับ
ทางทางสมาพันธ์มีมาตรการเตรียมพร้อมหรือการป้องป้องกันเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับการการตั้งรับ
เอ่อคืออันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็น factor ที่นอกเหนือการควบคุม
อืม
อืมแล้วแล้ว
นะครับ เราเราเราคิดว่าเราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือ เอ่อเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็หา channel หรือหาช่องทางในการที่จะส่งสินค้าไปในทางอื่นๆถ้าเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งมีผลกระทบนะครับก็คงจะได้ได้เฝ้าติดตามแล้วก็ดูสถานการณ์ไปนะครับแล้วขณะเดียวกันก็ดูว่าถ้ามีปัญหาจากจุดนี้จากจุด A เราจะไปจุด B ทดแทนได้ไหมอย่างไรครับ
ครับ
ครับท่านเนี่ยปัจจุบันนี้ขอแอบถามนิดนึงฮะ เอ่อไทยส่งเอ่อผลไม้พวกนี้หรือว่าสินค้าต่างๆของเราไปไปที่รัสเซียหรือยูเครนนี่มีผลกระทบไหมฮะหรือว่าหยุดส่งไปเลยตอนนี้
อ๋ออ๋อตอนนี้ก็มีแน่นอนอยู่แล้วพอเกิดปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาครับเรื่องไฟที่จะไปไม่ใช่ว่าผลไม้ส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นสายการบินรัสเซียเขายกเลิกการให้บริการช่วงอย่างแอโรฟอร์ตเนี่ยที่เขาเคยขนสินค้าพวกผลไม้อย่างมะม่วงเราเนี่ยก็ส่งไปนะครับไปก็คนรัสเซียก็นิยมพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะมีผลกระทบกับ การส่งออกเรานะครับ
ครับ
อืมงั้นถ้าบอยคอตปุ๊บเราก็ไม่สามารถส่งออกได้สินะท่าน
อะไรนะครับ
ตอนนี้เราก็เหมือนกับตอนนี้อย่างโดน sanction ทางรัสเซียกับไทยเลยก็ไม่สามารถส่งไปได้เนี่ย
ครับมันมันมันก็มีปัญหาครับ
อ๋อ ครับผมท่าท่านมีอะไรที่จะให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการส่งออกบ้างครับช่วงสุดท้ายครับเชิญครับ
เอ่อก็คงจะต้องให้ผู้ส่งออกก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์นะครับขณะเดียวกันก็ต้องดูนะครับว่าต้นทุนทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงวิกฤตเนี้ยนะเรื่องสถานการณ์ของเรื่องราคาน้ำมันเรื่องของเส้นทางในการขนส่งนะครับแล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องก็คือเรื่อง ค่าเงินนะครับแล้วก็เงินค่าเงินที่จะใช้ในการค้าขายกันในอนาคตนะครับเพราะตอนนี้เราก็จะเห็นท่าทีแล้วล่ะว่ามาตรการ
อืม
sanction การไม่ให้ทางรัสเซียใช้เงิน ยู เอส หรือการยึดเงินของเขาที่เกิดขึ้นมา การค้าขาย ทางรัสเซียก็พยายามที่จะให้คู่ค้าใช้เป็นเงินรูเบิลนะครับ
ครับ
หรือแม้แต่ใกล้ๆเราเนี่ยอย่างเช่นพม่าเองณเวลานี้เนี่ยก็มีนโยบายและให้ค้าขายค่าเงิน จะจัดกับเงินบาทนะครับแทนเงิน ยู เอส ดอลลาร์อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือบริบทที่เปลี่ยนไปนะครับอันเนื่องมาจากสถานการณ์สงครามเรื่องค่าเงินค่าน้ำมันนะครับก็ก็ทุกภาคส่วนนะครับทั้งผู้ส่งออกผู้ประกอบการโลจิสติกส์นะครับ
อืมครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องมันก็กระทบไปหมดแล้วครับทั้ง supply chain นะครับคนทำสวนส่งออกผลไม้ก็กระทบไปเหมือนกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าการค้าขายโครงสร้างทั้งหลายมันเปลี่ยนนะครับเพราะอันนี้เราก็ต้องมาปรับโครงสร้างของเราติดเป้าติดตามสถานการณ์ให้ให้ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ครับสุดท้ายนี้ทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยต้องกราบขอบพระคุณท่านสุวิทย์ รัตนจินดาประธานสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยที่ให้โอกาสและให้คำแนะนำความรู้กับทางสมาคมนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งที่เกษตรกรหรือผู้ค้าผู้ขายเนาะในเตรียมการเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมหาวิธีการตามที่ท่านได้แนะนำมา
ครับผม
ก
ครับผ็ม
ถือว่ายังสดใสฮะการส่งออกสินค้าไทยเนาะ
ครับผม
ตามที่แนวทางของท่านได้พูดมาครับ
ขอบคุณนะครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ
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 แหมเกษตรกรไทยใจสาระได้เลย มีหลายกระบวนการเข้ามาช่วยเนาะอย่าโลด <laughs> เออสบายใจได้สินค้าราคาน่าจะดีขึ้น
คือ คือมันก็มันก็พูดยากนะท่านคือในสถานการณ์ที่ตะกี้เราคุยถึงนึกบอกว่าทุกอย่าง happy มันก็ไม่มีปัญหาถูกไหม
อ่าไม่มีปัญหา
แต่อย่างพอพอเจอสถานการณ์ในเรื่องของรัสเซียกับยูเครนปุ๊บเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่ ดัน profit มองผลกำไรไม่ได้แต่มันต้องมองถึงการคาดการณ์
หน้านี้หน้ามะม่วงนะรัสเซียใครก็ชอบกินมะม่วงไทยเข้าไม่ได้ แต่ว่าหน้าต่อไป
มันส่งออกไม่ได้
ลำไย
ลำไยทุเรียนเนี่ยหน้าร้อนนี่ทุเรียนอ่าทุเรียนถูกไหม
เดี๋ยวทุเรียนตามมาเออ เมษานี่ลำไย
ใช่
ต่อไปก็ทุเรียน
อ่าก็
ก็ ก็มีทางออกที่ท่านเตรียมไหมไม่ไม่ว่าจะเป็นหลายๆหน่วยงานที่ที่เราสัมภาษณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ
ครับก็ก็อย่างที่บอกว่า
ทุกหน่วยงานก็ทำงานกันเต็มที่
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเนี่ยเราพยายามติดตามอะไร ที่เกี่ยวข้องกับความสุขความทุกข์ของผู้ส่งออกหรือเกษตรกรเนี่ยเราจะนำเสนอเป็นข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินธุรกิจในอนาคตนะครับผมครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยต้องกราบขอบพระคุณท่านสุวิทย์นะครับที่ให้โอกาสนะครับให้ความรู้กับทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยและก็ประชาชนในเรื่องของการส่งออกสินค้าไทยไปยังต่างประเทศ
อืม ครับ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของเกษตรถูกไหมท่านนายกนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังเราได้นะครับที่ทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยทางเว็บไซต์
ครับฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ็ม เอส ที สองศูนย์หนึ่งเก้า ดอท คอม หรือทาง THAI SPS NEWS หรือทาง YouTube ดูสบายมีสาระสไตล์อาจารย์โรจน์หรือ YouTube วันนี้ประเทศไทยและทางเว็บไซต์ Thailand Today สองศูนย์สองศูนย์ blogspot ดอท คอม นะครับผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิวิไลเลขาธิการสมาคมและท่านดร.ชยันติพิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราทั้งสองลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ